สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้วิชาหน้าที่พลเมืองของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เราจะมาเรียนต่อจากคราวที่แล้วเป็นหัวข้อที่สอง หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การพึ่งตนเอง การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัวให้มีความพอกินพอใช้ ก่อนอื่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด เพราะผู้มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งพาตนเองได้ ย่อมสามารถสร้างความเจริญในระดับสูงขึ้น ขั้นต่อไป รู้รักสามัคคี พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสในเรื่องรู้รักสามัคคีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นคำสามคำที่มีค่าและมีความหมายลึกซึ้ง พร้อมทั้งสามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย รู้คือการที่เราจะลงมือทำสิ่งใดนั้นจะต้องรู้เสียก่อน รู้ถึงปัจจัยทั้งหมด รู้ถึงปัญหาและรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหา รักคือความรักเมื่อเรารู้ครบถ้วนกระบวนความ แล้วจะต้องมีความรักการพิจารณา ที่จะเข้าไปลงมือปฏิบัติการแก้ไขปัญหานั้นๆ สามัคคีการที่เราจะลงมือปฏิบัตินั้นควรคำนึงเสมอว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องทำงานร่วมมือร่วมใจเป็นองค์กร เป็นหมู่คณะ จึงจะมีพลังเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี กิจกรรมนะคะ กิจกรรมในหัวข้อที่สอง หลักการทรงงาน กิจกรรมที่สอง หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหัวข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถาม ภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพอะไร นะคะ ดูไว้นะคะ เสร็จแล้วเรามาตอบคำถามในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง คนในภาพกำลังทำอะไร ทำอะไรอยู่ หนึ่งจุดสอง นักเรียนรู้สึกอย่างไร เขียนอธิบายมานะคะ หนึ่งจุดสาม จากภาพแสดงให้เห็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องใด เสร็จแล้วในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด หน้าที่ สี่สิบเอ็ด กิจกรรมที่สองนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้อง ภาพที่หนึ่งเด็กๆกำลังทำความสะอาด อ่า เด็กๆกำลังทำความสะอาดกันอยู่ อันนี้เราจะต้องใส่หัวข้ออะไรลงไป หัวข้อที่เขามีให้มาคือการพึ่งตนเองกับรู้รักสามัคคี เด็กๆก็เลือกลงไปนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สอง เด็กกำลัง ทำการบ้านเรียนหนังสืออยู่ อันนี้เราต้องใช้หัวข้ออะไรใส่ลงไปในการอธิบายภาพ ภาพที่สาม เด็กอาบน้ำแต่งตัวอยู่ ต้องใส่หัวข้ออะไรก็ใส่ลงไป ภาพที่สี่ มีการเล่นกีฬาการแข่งขันกีฬา ต้องใส่หัวข้ออะไรเพื่อให้สอดคล้องกับภาพ ภาพที่ห้า ภาพที่ห้า เขากำลังทำอะไรกันอยู่ ต้องใส่หัวข้ออะไร เด็กๆก็ใส่หัวข้อไปอธิบายนะคะ หน้าที่ สี่สิบสอง หัวข้อที่สามใหญ่ ให้นักเรียนวิเคราะห์ผลการปฏิบัติตนตามหลักการทรงงาน โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในรูปสัญลักษณ์ดาวหน้าข้อความที่ถูกต้อง การพึ่งพาตนเอง ถ้าปฏิบัติผลที่เกิดขึ้น จะได้ผลอะไร มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นหรืองานสำเร็จลุล่วงด้วยดี ถ้าไม่ปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นคืออะไร คือการดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากหรือมีเพื่อนน้อยลง รู้รักสามัคคี ถ้าปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นคืออะไร มีหัวข้อให้เลือกคือเศรษฐกิจ เกิดการพัฒนากับสังคมเกิดความสงบสุข เด็กๆก็เลือกไปนะคะ ถ้าไม่ปฏิบัติผลที่เกิดขึ้น เกิดความแตกแยกหรือคุณภาพชีวิตลดลง ในหน้าที่ สี่สิบสาม ในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ กิจกรรมที่สี่ ให้นักเรียนเขียนบันทึกกิจกรรมที่นักเรียนปฏิบัติด้วยตนเอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้อื่นทั้งที่บ้านและโรงเรียนและชุมชน แล้วตอบคำถามดังต่อไปนี้ ให้เด็กๆนะคะ เขียนแบบบันทึกอธิบายมา ยกตัวอย่างเช่น วันที่ ยี่สิบ เดือนสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กๆทำอะไร ทำการบ้านด้วยตนเอง เด็กๆก็เขียนไป กิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้อื่นทำอะไร ถ้าช่วยงานบ้านก็เขียนว่าช่วยแม่ทำงานบ้าน ทีนี้ในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ย่อยนะคะ การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆด้วยตนเองมีประโยชน์อย่างไร เด็กๆก็เขียนอธิบายลงไป สี่จุดสอง การปฏิบัติกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมีประโยชน์อย่างไร เด็กๆก็เขียนอธิบายลงไป สี่จุดสาม นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ปฏิบัติกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้อื่น สี่จุดสี่ การปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองและกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้อื่น แสดงถึงคุณลักษณะของผู้มีวินัยในตนเองด้านใด ก็เขียนลงไปให้เลือกว่าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่หรือใฝ่หาความรู้ ฝากไว้แค่นี้นะคะ